旗袍。
กี่เพ้าเป็นชุดประจำชาติของผู้หญิงจีน มีต้นกำเนิดจากราชวงศ์ชิงในศตวรรษที่ สิบเจ็ด ซึ่งเดิมเป็นชุดของชนชั้นแมนจู ต่อมาในยุคสาธารณรัฐจีนจึงถูกดัดแปลงให้เข้ารูปและดูทันสมัยขึ้น ปัจจุบันกี่เพ้าถือเป็นสัญลักษณ์ของความงามแบบจีนดั้งเดิม ผ้ายวนสีคิ้วเป็นผ้าทอพื้นเมืองของชาวไทยยวนในอำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา มีลักษณะเด่นคือลายเส้นแนวนอนสีพื้นเรียบเช่นม่วงเทาน้ำตาลทอด้วยกี่กระตุกแบบโบราณ โครงงานนี้นำผ้ายวนสีคิ้วซึ่งเป็นผ้าทอพื้นเมืองของไทย มาประยุกต์ตัดเย็บเป็นชุดกี่เพ้าแบบจีน เพื่อผสมผสานวัฒนธรรมไทยจีนอย่างสร้างสรรค์ ชุดที่ได้มีความสวยงามอ่อนช้อยและสะท้อนอัตลักษณ์ท้องถิ่นในรูปแบบร่วมสมัย